เครนคันนี้สวยมากค่ะพี่ เอาจริงๆ เนี่ย เป็นยูนิค5ตัน5ปอกนะคะ มันจอดตรงนี้เลย รอรับลูกค้า สวยมากคันนี้ ตอนนี้ทีมช่างกำลังจัดไอ้นี่นะคะ จัดลานกันอยู่อย่างสนุกสนาน ถึงแม้ว่ามันจะร้อน แต่ชีวิตเราก็ต้องสู้ค่ะพี่ เห็นไหมน้องพลข้างหลัง
มันจะเปิดตู้ไม่ได้อะดิ
เปิดตู้ไม่ได้ ขยันค่ะ สองคนนี้ แม้ว่ามันจะร้อนนะคะ สองคนนี้ก็จะ จัดร้านให้มันสวยงามเสมอ มี ลูกค้ากำลังดูรถอยู่นะคะ เซลล์ก็ รอรับลูกค้านะคะ แม้ว่ามันจะอากาศร้อนสักแค่ไหน เซลล์เราก็ใจสู้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสู้เราก็สู้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ โอเค วันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะพี่ ยังไงเดี๋ยว พาไปดูส่วนอื่นกันต่อค่ะพี่ บาย